BYD ATTO3 ขับลุยน้ำแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง และประหยัดได้เดือนละเป็นหมื่นจริง ๆ เหรอ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับ สวัสดีครับผมกรณ์จากช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาตอบคำถามคอมเมนต์ใน YouTube ที่สงสัยเข้ามาแล้วก็ถามกันมาเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าถ้าทำคลิปตอบคำถามทีละคำถามเนี่ยคลิปมันจะสั้นแล้วก็ไม่น่าสนใจนะครับ ก็เลยรวบรวม 5 คำถามที่คิดว่าหลายๆ คนอาจจะอยากรู้นะครับ มาอยู่ในคลิปนี้ เริ่มที่คำถามแรกกันก่อนเลยนะครับคำถามแรกเนี่ยมีคนถามว่าเคยขับลุยน้ำบ้างไหมนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่า คันนี้เคยขับลุยน้ำแล้ว แต่เป็นการลุยน้ำแบบไม่ตั้งใจ ผมจำได้ว่าเราออกรถวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 17 18 19เนี่ยนะครับที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วม ประจวบเหมาะกับวันที่ 18 เนี่ยผมกับไมค์มีงานวิทยากรที่สงขลาพอดีนะครับ ก็เลยขับ BYD ATTO3 คันนี้ไป แต่ว่าขากลับเนี่ยเจอน้ำท่วมนะครับ เราก็เลยต้องขับไปแวะที่ปั๊มปตทนะครับ หลังจากนั้นก็รออยู่สักระยะหนึ่งคิดว่าจะให้น้ำมันลดนะครับ เพราะว่าไม่อยากขับรถคันนี้ลุยน้ำท่วม แต่ยิ่งรอนานไปเท่าไหร่เนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้น ก็เลยเสี่ยงนะครับ ขับรถลุยน้ำท่วมมา เรามีเป็นคลิปให้ดูด้วย ไปดูคลิปตรงนั้นดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราเพิ่งเลิกงานนะครับ เราจะเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> คือเราอยู่ในหาดใหญ่แต่ว่าเรามาทำงานที่สงขลางานวิทยากรนะคะวันนี้แล้ว บังเอิญว่าวันนี้ฝนตกหนักมาก
โหตกหนักมากดูคลองนี้ดิ
แล้วก็ในหาดใหญ่ตอนนี้ถนนหลายเส้นนะคะน้ำท่วมผ่านไม่ได้แล้วเฮ้ยคลองนี้ก็ปิ่มๆอยู่นะ คลองนี้แบบถ่ายน้ำออกทะเลนะคะ
คือถ้าน้ำท่วมยังไงเราก็จะไม่ลุย
ไม่ลุยเพราะว่า BYD ATTO คันนี้
Sorry,
<laughs> มันจะลุยน้ำสูงได้แค่ประมาณ 20 เซนก็คือครึ่งล้อเท่านั้นเอง มันไม่เหมาะจะเอาไปวิ่งแบบลุยน้ำสูงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องดูสถานการณ์นะคะว่าจะไปยังไงอะไรยังไงเนาะ
มันจึงเลยเป็นเหมาะที่จะเป็น รถอีกคันของบ้านนะ ควรจะมี2คันไว้
เผื่อว่าแบบฝนตกน้ำท่วมน้ำเยอะจะได้ใช้รถน้ำมันขับแทน
ใช่ครับ
อ๋อนี่ตรงนี้น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วมั้ง ใช่ไหมพี่กรณ์น้ำเริ่มท่วมไหม โอ้ เตือนอะไรอ่ะ
เตือนออกนอกเส้นทาง
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้
แค่นี้เราไปได้
ช้าช้าช้ากว่านี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันอันนี้ น้ำเริ่มมาแล้ว ไม่ถึง 20 เซนนะคะ แต่ว่า ขับช้าหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าน้ำมันยิ่งกระชอกขึ้นนะ เขาเรียกอะไร กระเด็นขึ้นมา
แค่นั้นไม่เป็นไรหรอกถ้าเต็มนี่ไม่ควรซื้อมาขับนะบอกนะ ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าการขับรถลุยน้ำท่วมเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับอาจเป็นเพราะว่าน้ำมันท่วมแค่นิดหน่อยนะครับประมาณ 15 เซนได้ไหมแล้วก็ระยะทางที่ท่วมเนี่ยก็นิดเดียวเองแต่ก็ตอบโจทย์ให้กับหลายๆคนได้รับรู้ว่าการขับรถลุยน้ำท่วมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับกับรถ BYD ATTO 3 คันนี้นะครับ ต่อไปคำถามที่2นะครับจากคลิปแรกนะที่เราตัดสินใจลงรีวิวรถเนี่ยนะครับเราใช้ชื่อคลิปว่าประหยัดได้เดือนละเป็นหมื่นซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยมีคนมาบอกว่าเฮ้ยประหยัดได้เป็นหมื่นจริงหรือเปล่าโม้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะเอาหลักฐานมาให้ทุกคนดูเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมจะให้ดูบิลของบัตร KTC บัตรเครดิตที่ผมถืออยู่ก่อนนะครับเราจะเห็นได้ว่านี่เลยเห็นไหม การเติมน้ำมันของผมมันเยอะมากนะมันมีปตทปตทปตท อันนี้อาจจะเป็นค่าประกันหน่อย650แต่ว่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญแต่เราจะเห็นได้เลยว่า ผมเนี่ยเติมน้ำมันที่ปตทบ่อยมากนะครับในบิลนี้เนี่ย 12,139 บาทเนี่ยตัดออกแค่ประมาณ800 บาทที่ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบิลนี้ 11,000 กว่าบาทเนี่ยใช้ในการเติมน้ำมันไปแล้วก็มันไม่พอแค่นี้ครับภรรยาผมเนี่ยมีบัตรเครดิตเหมือนกันเราจะเห็นได้ว่าเราก็เติมล้ำมาตรงนี้นะเห็นไหม PTT อย่างเงี้ยครับสรุปแล้วนะครับในบัตรเครดิตที่เราใช้เติมน้ำมันเนี่ยนะเดือนนั้นเนี่ย 12,000 กว่าบาทยังไม่รวมเงินสดที่เราเติมไปด้วยนะครับก็จะมี2คันนะคันนี้นิสสันอเมร่านะครับแล้วก็คันข้างนอกนู่นนะครับ Trailblazer 7ที่นั่งซึ่งถ้าเรามาดูนะ เราจะเห็นได้เลยว่า มันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมเติม700 700นี่คันนี้คันสีดำ 1,000 ทุกคันนู้นคันสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหเราเติมน้ำมันเยอะมากๆนะครับแต่หลังจากที่เราใช้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของเราเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูณตอนนี้เนี่ยเราติดตรงนี้แล้ว เขาเรียกว่าเป็นเครื่องชาร์จที่บ้านนะครับเราจะชาร์จในช่วง TOU เท่านั้นแล้วเขามาติดที่ชาร์จให้เราเนี่ยวันที่ 17 มกราคมประมาณเกือบเกือบ20 วันเกือบเกือบ20 วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูมิเตอร์ว่าเราชาร์จไฟที่บ้านไปเท่าไหร่แล้วตามมาเลยครับ ตอนนี้ผ่านไป 18-19 วันนะเราชาร์จไป 406 กิโลวัตต์แล้วก็เพิ่งชาร์จไปเมื่อคืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาคำนวณเงินให้ดูว่า 406 กิโลวัตต์เนี่ยเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่สำหรับครึ่งเดือน 406 กิโลวัตต์เนี่ยนะผมจะมากดเครื่องคิดเลขแล้วกัน 406 คูณ 3.82 ก็จะเท่ากับตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการชาร์จแบตที่บ้านของเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ 1,551 บาทนะ <laughs> ประมาณนี้จากเกือบ 15,000 ในเดือนพฤศจิกนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ 1,500 ในครึ่งเดือน ถ้าเราเบิ้ลก็ได้อะเราเบิ้ลก็ได้อะคูณ
อืม
2 ถ้าเกิดว่าเดือนหนึ่งเนี่ย
3,000 กว่าบาท
เราจ่ายแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นจาก 15,000 นะ โอ้ลดไปเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 4 เท่าเลยนะ 15,000 อ่ะ 14,000 ก็ได้อะ 15,000 มันดูเวอร์ไป ลบไป 75% ประมาณนั้น
อืม
ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันของเราลดไปกว่า 75% เลย เพราะฉะนั้นอันนี้การใช้งานจริง
อืม
เราทดลองมาแล้ว แล้วเราขับเยอะด้วยนะครับ ตอนนี้รถของเราเนี่ยออกมา 1 เดือน 20 วัน เราขับไปแล้วนี่ดูเลขไมล์เลย <laughs> 10,605 กิโลเมตรก็เห็นแล้วว่าความคุ้มค่ามันน่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่
อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันเนาะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออย่างไรนะครับ ตัวผมก็มารีวิวสำหรับการใช้จริงประมาณนี้ อันนี้คำถามที่ 2 นะครับคำถามที่ 3 นะครับ ก็ถามมาว่าค่าไฟฟ้าหม้อ TOU ที่บ้านเนี่ยประหยัดกว่าที่ชาร์จที่ปั๊ม แล้วก็ชาร์จไฟบ้านธรรมดากี่เปอร์เซ็นต์อย่างไร คำถามนี้เนี่ยก็จะมาตอบได้ง่าย ๆ ว่าค่าชาร์จไฟฟ้าช่วง off peak ของ TOU เนี่ยนะครับ ถ้าเราชาร์จในช่วง off peak ก็ประมาณ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้าของวันธรรมดาเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ 3 บาท 82 สตางค์รวมค่า FT แล้วก็ค่า VAT ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าไฟบ้านเนี่ยนะ
Okay.
มันจะอยู่ที่5 บาท 73 สตางค์นะครับ แต่ 5 บาท 73 สตางค์เนี่ยมันไม่ต้องรอช่วงเวลาเลย ชาร์จช่วงไหนก็ได้นะครับ ส่วนมากคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะ จะต้องใช้การไฟฟ้านครหลวง ซึ่งไม่สามารถขอหม้อ TOU ได้นะครับ จึงเลยต้องใช้แบบนั้นนะครับ ทีเนี้ยค่าไฟฟ้า TOU ในช่วง off peak มันถูกกว่าไฟบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็ถูกกว่าประมาณ 33%คิดง่ายๆก็คือว่าถ้าเราชาร์จไฟบ้าน 1,000 บาท ค่าไฟ TOU ช่วง off peak เนี่ยก็อยู่ที่ 670 บาทประมาณนั้นนะครับ แล้วทีเนี้ยค่าไฟ TOU ที่เราติดหม้อที่บ้านในช่วง off peak ของเราเนี่ยมันถูกกว่าค่าไฟ TOU ในปั๊มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็คิดมาแล้ว ถูกกว่าประมาณ 15%นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราชาร์จไฟช่วง off peak ที่ปั๊มนะ สมมติว่าเราชาร์จ 1,000 บาท แต่ถ้าเรามาชาร์จ off peak ที่บ้านที่หม้อ TOU ที่บ้านเนี่ย มันจะอยู่ที่ 850 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยชาร์จไฟที่บ้านแบบ TOU ช่วง off peak ประหยัดที่สุดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกัน มีคนถามว่าไฟ TOU ไฟช่วงถูกช่วงแพงอะไรเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าไฟฟ้าช่วง TOU ก็เป็นช่วง off peak นะ 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้า อันนั้นคือช่วง off peak นะครับ ช่วง on peak ก็คือตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ก็จะคิดไฟฟ้าอีก rate หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้อะไรมากมายนะครับ ก็ชาร์จในช่วง TOU ก็ได้ ผมบอกตรงๆว่าผมขับรถเยอะนะ แต่ว่าผมชาร์จ TOU ที่บ้านทุกวันเลย <laughs> มันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะอย่างเมื่อคืนเพิ่งชาร์จไปก็ชาร์จตอน 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็ตื่นเช้ามาตอน 6 โมงครึ่งมันก็เต็มแล้วก็ถอดออกนะครับและมีหลายๆคนสงสัยนะครับว่าชาร์จไฟที่ปั๊มหรือชาร์จไฟที่บ้านดีกว่านะครับถ้าให้พูดกันตรงๆแล้วก็ชาร์จไฟที่บ้านดูจะถนอมแบตมากกว่านะครับสาเหตุก็เพราะว่าการไปชาร์จที่ปั๊มเนี่ยมันเน้นชาร์จเร็วแม้จะเป็นไฟกระแสตรงก็ตามแต่ว่ามันจะสร้างความร้อนให้กับแบตเตอรี่นะครับอย่างคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ยนะครับมีการบอกว่าแบตเตอรี่แบบ LFP เนี่ยนะมีการทดสอบว่าถ้าชาร์จในอุณหภูมิที่ไม่เกิน 25 องศาสามารถชาร์จได้ถึง 5,000 รอบแต่ถ้าชาร์จในอุณหภูมิ 40 องศาขึ้นไปสามารถชาร์จได้ 2,000 รอบนะครับเราจึงเลยสังเกตเห็นว่าถ้าความร้อนเยอะมันจะทำให้อัตราเสื่อมของแบตเตอรี่เร็วมากยิ่งขึ้นแต่มันต่างกับไฟที่ ชาร์จที่บ้านไฟที่ชาร์จที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อุณหภูมิของแบตเตอรี่ร้อนขนาดนั้นเพราะมันเป็นการชาร์จเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดมา <laughs> เพื่ออะไรมันเป็นการชาร์จที่ใช้ไฟไม่สูงแม้จะเป็นกระแสสลับก็ตามนะครับและที่สำคัญก็คือว่ารถ BYD เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ BYD นะทุกคันมีระบบหล่อเย็นอยู่แล้วนะครับในการชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยการชาร์จที่บ้านจึงเลยถนอมแบตมากกว่าการชาร์จที่ตู้ DC ที่ปั๊มนะครับทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่าเขาถามว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปชาร์จในปั๊มยังสตาร์ทรถอยู่หรือเปล่าเดือนนี้ผมไปชาร์จที่ปั๊มแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตอนไปส่งแม่ของไมค์ที่ สตูลนะ ก็ชาร์จไปเท่าไหร่นะ 70% นะครับ ผมไม่ดับเครื่องเพราะว่ามันมีคนรออยู่บนรถ <laughs> ผมเวลาชาร์จที่ไหนผมไม่ค่อยดับเครื่องเลยแต่ถามว่ามีดับเครื่องไหมมีเวลาที่ไปชาร์จคนเดียวแล้วก็เดินเข้าไปในเซเว่นนะครับสรุปก็คือว่าผมยังไม่ได้ดับเครื่องแต่ถามว่าปัจจุบันดับเครื่องได้ไหมดับเครื่องได้แล้วสบายด้วยผมเคยชาร์จของตู้ EA และดับเครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะตอนนี้ซอฟต์แวร์อัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือคำถามที่หลายๆคนถามมาในช่องของเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ได้ตอบโจทย์ความสงสัยของคุณหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับการใช้รถ BYD ATTO 3 สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้นะครับถ้าผมมีความรู้มากพอและมันตรงกับประสบการณ์จริงของผมผมจะตอบคำถามพวกคุณใน EP ถัดไปแน่นอนนะครับและถ้าเกิดว่าคำถามไหนมันยังไม่ประสบพบเจอกับผมเองผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาตอบให้กับทุกคนได้รับฟังข้อมูลกันนะครับวันนี้ผมกรณ์จากช่อง Mind Review ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ